สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามีเงินใช้เหลือเฟือกันหรือยังคะ พวกเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจดีหรือยังคะ พวกเรามีความรักไหมคะ มีหรือยังคะ ค่ะปุ้ยคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีความรักค่ะ แล้วก็ใช้ความรักดำเนินธุรกิจตลอดมาที่ผ่านมาตั้งแต่สาวจนปัจจุบันนะคะ ก่อนที่ปุ้ยจะมาเล่าเรื่องวันนี้ปุ้ยได้รับมอบหมายให้พูดถึง Why Atomy นะคะ และวันนี้ค่ะทำไมพูดถึงตัดสินใจทำธุรกิจ Atomy นะคะ 100% ก่อนอื่นนะคะปุ้ยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะมากกว่า 30 ปีนะคะมากกว่า 30 ปี ซึ่งมีชีวิตอยู่ที่นู่นมากกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมากกว่าที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เลยได้ใกล้ชิดกับประเทศเกาหลีนะคะการที่เราจะเลือกทำงานสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ เราต้องเช็คหมดนะคะ ประเทศที่เราจะทำงานด้วยเป็นประเทศแบบไหนนะคะเป็นประเทศที่เราร่วมมือทำงานด้วยเป็นหุ้นส่วนด้วยแล้วเราจะไปรอดไหมบริษัทดีไหม นะคะเพื่อนร่วมงานดีไหม ผู้บริหารดีไหมต่างๆเหล่านี้เราต้องเช็คค่ะแล้วเช็คจากใครคะเช็คจากตัวเราเองค่ะเข้าไปศึกษาเองนะคะ วันนี้ค่ะวันที่ปุ้ยเริ่มต้นทำธุรกิจอะโทมี่ก็เริ่มจากความสงสัยนะคะว่าธุรกิจอะโทมี่ ดีจริงหรือเปล่านะคะจากการที่เรานะคะ ทำงานนะคะแล้วเราก็อยากประสบความสำเร็จปุ้ยเชื่อว่าทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ก็อยากประสบความสำเร็จเช่นกันถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะท่านโชคดีแล้วที่ได้มาในงานนี้และปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่มาในงานนี้แบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัดสินใจทำธุรกิจโทมี่แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจค่ะปุ้ยอยากให้คุณเข้ามาศึกษาก่อนนะคะเข้ามาเรียนรู้เพราะความรู้เหล่านี้จะทำให้คุณกลายเป็นนักธุรกิจไม่ใช่แม่ค้าค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นนักธุรกิจอะโทมี่แล้วสามารถเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้ต้องเป็นธุรกิจที่เราเข้าใจและเราได้ศึกษาอย่างถ่องแท้จริงๆนะคะวันนี้ค่ะวิจะบอกว่า ธุรกิจอะโทมี่นี้เราเป็นนะคะอยู่กับบริษัทอะไรคะ ประเทศเกาหลีถูกไหมคะประเทศเกาหลีค่ะ เป็นประเทศที่แข็งแรงมากๆนะคะในเรื่องของความอดทนนะคะวันนี้ผู้อยากจะพูดในเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะทำไมพูดถึงเลือก บริษัทนี้เพราะว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่แข็งแรงและก็มีอยู่ในประเทศเกาหลีนะคะรู้ไหมคะว่าเมื่อปี 1910 ค่ะประเทศเกาหลีนะคะถูก ยึดครองโดยประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งถามบอกว่า เป็นอะไรที่ยาวนานมากๆจนถึงปี 1945 นะคะคือสงครามโลกครั้งที่2และ ญี่ปุ่นแพ้สงครามนะคะก็เลยทำให้ ต้อง ปล่อยนะคะประเทศเกาหลีไปนะคะจากนั้นปุ๊บประเทศเกาหลีก็มีสงครามในประเทศอีกก็คือสงครามเกาหลีแล้วก็สงคราม เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะเพื่อบอกว่าเขาอยู่ในสงครามตลอดเวลานะคะแต่สิ่งหนึ่งวันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเกาหลีมีฐานเศรษฐกิจนะคะ เป็นอันดับที่10ของโลกแล้วคือ1อยู่ใน1ใน10ของโลกพี่บอกว่าวันนี้เราตบมือให้กับประเทศเกาหลีที่เรานะคะ ค่ะที่เขาอดทนนะคะแล้วเขาก็สามารถกลายเป็น ติดใน10อันดับฐานเศรษฐกิจโลกที่เริ่มต้นในขณะที่วันนี้ค่ะเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นยังไงคะแย่มากๆนะคะแต่ธุรกิจแต่เกาหลีเขาเติบโตขึ้นตามลำดับจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปุ้ยตัดสินใจและมั่นใจมากๆว่าหนึ่งในธุรกิจที่ปุ้ยตัดสินใจทำนี้ก็คือธุรกิจอะโทมี่นะคะ ธุรกิจอะโทมี่นะคะเป็นธุรกิจที่ รัฐบาลให้การสนับสนุนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ค่ะปุ้ยบอกว่าเราอยู่ในยุคของสงครามโลกเช่นกันคุณรู้ตัวไหมคะ คุณรู้ตัวไหมคะว่าเราอยู่ในสงครามโลกค่ะ วันนี้เรากำลังถูก AI แย่งอาชีพเรากำลังถูก มีอาชีพเราที่เราทำอยู่ลดน้อยลงทุกๆวันนะคะแล้วถ้าคุณยังไม่รู้สึกนะคะคุณก็อาจจะโดนถูกนะคะAI แย่งงานเราไปนะคะวันนี้แท็กซี่ในประเทศญี่ปุ่นเป็นไงคะ นะคะในประเทศไม่ยังไม่ได้ประเทศใน airport ของญี่ปุ่นเขามีการมีรถนะคะเราไม่ต้องมีคนขับนะคะกดปุ่มไปเสร็จแล้วไปส่งเราเสร็จแล้วก็ เขาก็ไอ้รถคันนั้นอ่ะเขาก็ขับไปเก็บนะคะในที่เก็บเองโดยที่ไม่ต้องมีคนขับนะคะแล้วต่อไปนี้ค่ะ แบบนี้จะขยาย area ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งนะคะวันปุ้ยเคยทำธุรกิจ เป็นร้านอาหารนะคะร้านอาหารปุ้ยบอกว่าปุ้ยไม่ได้โดนถูก AI แย่งงานแต่ปุ้ยโดนถูกบริษัทยักษ์ใหญ่แย่งงานในวันนั้นค่ะหลังจากสึนามินะคะสึนามิปี 2011 นะคะวันนั้นก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศอเมริกานะคะ ลงนะคะเปิดนะคะอาหารไทยนะคะร้านอาหารไทย100ร้านในเวลาเดียวกันที่ ในโตเกียวปุ้ยบอกว่าแล้วปุ้ยเป็นยังไงคะ ปุ้ยเป็นคนเป็นมีร้านอยู่แค่ 3-4 ล้านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นปุ้ยสู้คนที่เปิด100ล้านไม่ได้หรอกค่ะ100ล้านนะคะเพราะฉะนั้น เขาซื้อ ingredient นะคะ วัตถุดิบได้ถูกกว่าปุ้ยสถานที่เขาดีกว่าปุ้ยอาหารเขาก็อาจจะอร่อยเท่าๆกันหรืออร่อยพอๆกันแต่ถามบอกว่านะคะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่าเราคือเขาอยู่เหนือเราเขามีเงินเยอะกว่าเรานะคะมันทำให้ปุ้ยถูกแย่งงานไปนะคะแล้ววันนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะพวกเรายังไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกนะคะยักษ์ใหญ่นะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะครอบคลุมของเรานะคะเศรษฐกิจของเราไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นองค์กรเล็กๆนะคะก็จะถูก disrupt ไปเรื่อยๆนะคะวันนั้นขอบคุณค่ะขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นปุ้ยอายุเพียง50ปีนะคะเพียง50ปีนะคะเพราะว่าถ้าวันนั้นปุ้ยโดนถูก นะคะเจ๊งไปตอนอายุสัก60เป็นไงคะ ปุ้ยคงไม่มีแรงลุกมาพูดแบบนี้หรอกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ตัวนะคะว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราแล้วเราจะอยู่ยังไงนะคะจากนี้ไปนะคะปุ้ยจะบอกว่า พวกเราอยู่ยากขึ้นค่ะเศรษฐกิจเมื่อกี้นี้แค่ลูกนะคะตัวเราเมื่อก่อนคุณพ่อนะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาได้ทางบ้านนะคะ ถูกไหมคะทำงานคนเดียวแต่วันนี้ภรรยาก็ทำลูกก็ทำนะทุกคนไม่สามารถที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวได้ทั้งครอบครัวนะคะเพราะอะไรคะวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างโดยสิ้นเชิงค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีลูกคุณไม่ต้องหวังให้ลูกเลี้ยงคุณนะคะ คุณต้องเลี้ยงตัวเองค่ะเพราะว่าลูกเขาก็อยากเลี้ยงเราหรอกแต่มันไม่สามารถเลี้ยงได้เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจด้วย อะไรต่างๆนานาที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นโชคดีของปุ้ยที่ปุ้ยได้เจอนะคะอะโทมี่ในวัย50นะคะและปุ้ยก็มาเจอแต่ปุ้ยเจอบนเครื่องบินใครๆก็รู้ใช่ไหมคะเจออะโทมี่บนเครื่องบินสมัครบนเครื่องบินนะคะและสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะคุณต้องหาอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้จนถึงวัยชรา โอเคไหมคะคุณต้องหาอาชีพนั้นให้เจอ ปุ้ยเจอแล้วค่ะปุ้ยเจอคืออะโทมี่นั่นเองและปุ้ยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าธุรกิจนี้ทำให้ปุ้ยมีชีวิตที่ปลอดภัยได้นะคะวันนี้อะไรที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ปลอดภัยได้ปุ้ยบอกว่าถ้าในอะโทมี่นะคะปุ้ยบอกว่าการทำ Sales Master ค่ะ การทำ Sales Master ปุ้ยบอกว่าการทำ Sales Master การทำ Auto Sales Master เป็นเรื่องที่ยากที่สุดในธุรกิจอะโทมี่แล้ว คุณกำลังฟังนะคะปุ้ยกำลังจะบอกว่าวันนี้ค่ะเราเคยชินกับการที่ทำงานง่ายไปหายากถูกไหมคะ เราชินกับการทำงานที่ชำนาญ เราเคยชินกับการที่ทำเรื่องที่เราทำได้ไปก่อน แล้วสุดท้ายเมื่อบั้นปลายชีวิตคุณก็จะเป็นไงคะลำบาก 95% ค่ะคนแก่นะคะลำบากในวัยชราคุณรู้ได้ใช่ไหมคะ แต่เราแก้ปัญหานี้ไม่ได้ค่ะเพราะเราเคยชินกับการทำงานง่ายไปหายากไงคะ แต่วันนี้อะโทมี่สอนให้เราทำ Sales Master ค่ะสอนให้เราทำ Auto Sales Master ค่ะ มันยากใช่ไหม ถูกไหมใครคิดว่ามันยากมั่งยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห แต่ที่ไม่ได้ยกแสดงว่ายังไม่ได้ทำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะ challenge ค่ะ challenge ตัวเองค่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็น Sales Master ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็น Sales Master ซ้ำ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 กันให้คุณชำนาญแล้วเวลาตอนแก่คุณจะสบาย โอเคไหมคะ นี่คือกลยุทธ์ของอะโทมี่กลยุทธ์ของท่านประธานปาร์คฮังกิวค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่คุณทำงานง่ายๆนะคะเย็บผ้าเก่งหรืออะไรที่คุณทำเก่งๆวันหนึ่งแก่ตัวลงไปอยากทำแต่ทำไม่ได้ สนก็ไม่ได้แล้วเขาเรียกสนอะไรอะ สนเข็มก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เราต้องมีอายุลำบากในวัยแก่นั่นเองนะคะสิ่งที่สำคัญค่ะปุ้ยอยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ไม่ว่าคนใหม่นะคะปุ้ยอยากให้คุณใช้สินค้าอะโทมี่ทุกๆรายการค่ะ ยิ่งคุณใช้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีประสบการณ์เหล่านั้นจะทำให้คุณรู้จักคำว่า absolute quality absolute price ค่ะ คุณต้องรู้จักใจของคุณเองคุณต้องรู้จักสิ่งที่คุณใช้เองไม่ได้รู้จักใครพูดมา เขาบอกว่ามันดีไม่ใช่ค่ะคุณต้องรู้จักตัวคุณเองว่ามันใช้แล้วดียังไง นะคะปุ้ยใช้สินค้าอะโทมี่เยอะมากๆค่ะทุกอย่าง ปุ้ยใช้อะโทมี่ทั้งหมดนะคะ วันนี้ค่ะ อะโทมี่ทำเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะคะอะโทมี่ทำคำนี้ absolute quality absolute price ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้ปุ้ยบอกเลยค่ะเป็นอะไรที่ amazing มากๆคำนี้เป็นคำที่ทำให้ปุ้ยต้องเข้าไป เช็คแล้วก็ไปเรียนรู้ค่ะว่ามันมีคำนี้จริงอยู่ในธุรกิจอะโทมี่หรือเปล่านะคะคำว่า absolute quality absolute price absolute quality เมื่อไหร่มันต้อง price ต้องแพงขึ้นแน่ๆและเมื่อไหร่ที่ absolute price นะคะ quality มันต้องต่ำลงแน่ๆ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ นะคะแต่อะโทมี่สามารถทำให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันได้ปุ้ยบอกว่าสุดยอดมากๆและสิ่งนี้ค่ะปุ้ยทำให้เห็นโอกาสในธุรกิจอะโทมี่ปุ้ยบอกเลยค่ะประโยคนี้ทำให้ปุ้ยเห็นโอกาสในอะโทมี่แต่ปุ้ยไม่ได้เห็นแค่นี้แล้วปุ้ยเชื่อนะปุ้ยเข้าไปดูค่ะว่าสินค้าอะโทมี่ดียังไงวันนี้คนมาแต่งหน้าให้ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยผิวพี่ปุ้ยดีเอ๊ะจริงเหรอ จริงไหม <laughs> จริงนะคะเขาบอกแต่ปุ้ยไม่รู้ตัวว่าผิวปุ้ยดีนะคะพี่ปุ้ยใช้อะไรผิวปุ้ยดีวันนี้ปุ้ยขาย อะไรนะวิตามินซีนะคะไปได้1กล่องตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นทำบอกว่านะคะการที่เราสามารถนะคะเชื่อ ก่อนที่คุณจะเชื่อคุณต้องใช้ก่อน แล้วคุณก็ จะมั่นใจกับสิ่งนี้คุณก็จะรู้จัก คือเวลาที่คุณออกไปพูดอะค่ะนะคะคุณที่คุณออกไปพูดคุณออกไปพูดด้วยการจำมาหรือรู้สึกมารู้สึกแล้วก็ส่งต่อสิ่งที่คุณรู้มามันไม่เหมือนกันนะคะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคุณยังเอาสัญชาตญาณของนักขายทิ้งไปให้หมด เอาสัญชาตญาณของคนที่อยากจะแนะนำสินค้าเข้ามาแทน ฟังดีๆนะคะมันจะทำให้คุณสามารถแนะนำสินค้าได้มากกว่าเดิม นะคะอันนี้คือหลักสำคัญจริงๆค่ะ และวันนี้เราอยู่กับธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่มีรัฐบาลให้การสนับสนุนนะคะซึ่งวัฒนธรรมการส่งออกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางรัฐบาลเกาหลีให้ ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์รถฮุนไดนะคะเครื่องไฟฟ้านะคะซัมซุง LG นะคะแล้วก็ K-POP ต่างๆที่วันนี้ไปทั่วโลกอะโทมี่ก็กำลังทำให้กระจายไปทั่วโลกเมื่อเช้านี้ MD ได้บอกว่าไงคะคุณ MD บอกว่าไปทั่วโลกแล้วคุณฟังดีๆนะตรงนี้ ยุทธการของกลยุทธ์ของอะโทมี่กำลังจะไปทั่วโลกเพื่อให้ทุกคนรู้จักอะโทมี่และอะโทมี่จะกลายเป็นรู้จัก Chanel ใช่ไหมคะ รู้จักหลุยส์วีตองใช่ไหมคะอะโทมี่กำลังทำสิ่งนั้นอยู่ค่ะนั่นคือเขาต้องการให้คุณเกิดความไว้วางใจในสินค้าของเขาให้เชื่อใจในสินค้าของเขานะคะเพราะอะโทมี่เป็น absolute quality absolute price จริงๆไม่มีคนไหนไม่ใช้สินค้าที่ดีแล้วถูกค่ะเศรษฐีคนไหนก็ใช้ค่ะนะคะถ้ามันดีแล้วถูกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามาถูกทางแล้วนะคะรัฐบาลเกาหลีสนับสนุนผ่านนะคะ KAERI นะคะคือสถาบันวิจัยปรมาณูสนับสนุนผ่านโคม่าโกเรียสนับสนุนผ่านโคม่า BNH ค่ะเรารู้สึกว่ายังไงคะ มั่นใจไหมมั่นใจ เราไม่โดนถูกลูกๆเขี่ยเราแล้ว <laughs> เพราะอะไรเวลาเราแก่ตัวแล้วเราไม่มีเงินน่ะโดนเขี่ยแน่ๆโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องรู้นะคะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ Mass Tease ค่ะการผลิตจำนวนมากๆนะคะในคุณภาพที่สูงฟังดีๆนะคะอะโทมี่ผลิตสินค้าจำนวนมากค่ะ ในราคา ไม่ใช่ในราคานะคะผลิตสินค้าในจำนวนมากแต่คุณภาพสูงมากเช่นกันคุณฟังดีๆนะคะที่อื่นเขาไม่ทำกันค่ะ เพราะเขาผลิตจำนวนมากปุ๊บคุณภาพต้อง drop เพื่อหาส่วนกลางหากำไรค่ะ กำไรให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นคุณภาพต้อง drop ที่สุดแต่คุณรู้ไหมคะว่าอะโทมี่ใส่นะคะ ingredient นะคะอยู่ที่ 47.2% เยอะนะคะ ฟังพูดเบาๆเยอะไหม เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นมันจึงมีคำว่า absolute quality เกิดขึ้น ในธุรกิจอะโทมี่ค่ะนะคะทีนี้เราดูว่าสินค้าคืนนะคะมีน้อยกว่า 0.21% ปุ้ยบอกว่าถ้าเราเทียบกับบริษัทประเภทเดียวกันแล้วบริษัทประเภทเดียวกันที่เป็นยักษ์ใหญ่นะคะมีการคืนสินค้ามากกว่าเราค่ะนะคะ เพราะนั้นการบริการที่ซื่อสัตย์นะคะให้ความไว้วางใจนะคะก็คือ เราได้รับรางวัลนะคะได้รับ รางวัลก็คือรับใบ certificate จาก CCM ค่ะ CCM เป็นยังไงคะ CCM คือการที่เรานะคะ การที่เรา CCM ก็คือการที่เรานะคะได้รับ บริษัทให้ความ เขาเรียกอะไรการที่ทำให้ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางก็คือการที่เรานึกถึงผู้บริโภคเป็นจุดแรกดังนั้นแล้วอะโทมี่นะคะได้รับตั้งแต่ปี 2019 ตอนนี้นะคะผ่านมา 2 ครั้งแล้วนะคะตบมือให้กับอะโทมี่ด้วยค่ะ นะคะอะโทมี่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งนะคะในประเทศเกาหลี อะโทมี่นะคะเป็นมียอดขายอะโทมี่นะคะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีและกัมพูชาค่ะนะคะเฮโมฮิมมียอดขายสูงสุด 8 ปีซ้อนเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ได้การรับรองจากรัฐบาลนะคะ Absolute Skin Care นะคะเซตเป็นสกินแคร์หนึ่งที่ได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆนะคะอันนี้ทุกคนก็เมื่อกี้ก็ได้ยินกันแล้วนะคะดังนั้นแล้วถามบอกว่าเราใช้สินค้าที่เป็น Absolute Quality Absolute Price จริงๆนะคะและถามบอกว่าวันนี้ค่ะ พระเจ้าเซจงเนี่ยค่ะเป็นรางวัลที่เป็นทรงเกียรติมากๆนะคะถามบอกว่ามีหลายๆบริษัทนะคะที่นะคะมีการจัดประกวดนะคะและ ในการประกวดในแต่ละปีนะคะมีถึง 130,000 ฉบับ แต่อะโทมี่เป็นที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งแล้วก็เป็นสินค้าสกินแคร์ยี่ห้อเดียวนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะแปรงสีฟันอีกอันหนึ่งก็คือแปรงสีฟัน1วินาที1ด้ามนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับมากกว่า37ล้านด้ามใน1ปีดังนั้นแล้วเป็นไงคะ เยอะไหมคะนะคะอ่ะเรามาดูนะคะอีกอันหนึ่งนะคะ บอกว่า เดี๋ยวนะคะ ปุ้ยไปไม่ได้ <laughs> ปุ้ยไปไม่ได้ <laughs> โอเค นิดหนึ่งนะคะก็คือรูปพื้นที่เมื่อกี้นี้รูปตารางตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่มีค่าสมัครนะคะ อันนี้ก็เป็น partner ของปุ๋ยเองนะคะบอกว่าเห็นตารางไหมคะทางสีแดงนะคะก็จะเห็นตัวเลขเยอะไหมคะ ข้างซ้ายเยอะไหมคะ มีใครเป็นอย่างนี้บ้างคะ มีใครเป็นบ้างคะ นะคะปุ้ยกำลังจะบอกว่าวันนี้แค่คุณสมัครอย่างเดียวคุณก็มีกำไรแล้วนะคะคุณแค่สมัครอย่างเดียวคุณก็ได้โอกาสแล้วนี่คือโอกาสของคนทำธุรกิจนะคะแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจ แต่ถามบอกว่าวันหนึ่งนะคะสมมติคุณแก่ตัวลงนะคะปุ้ยถามบอกว่า เมื่อกี้นี้มันมีสองอันด้วยกันนะคะก็คือ มันมีวันที่15 1 ถึง 15 เห็นไหมคะกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะตัวเลขเขาเป็นคะตั้งแต่วันที่1ถึง15ข้างซ้ายฝั่งเดียวได้ถึง5ล้านกว่า PV เป็นไงคะเยอะไหมคะมีใครเป็นอย่างนี้บ้างเนาะแล้วข้างซ้ายข้างขวาเป็นไงคะ0 PV นะคะมีคนยิ้มด้วยนะคะแสดงว่าต้องมีแน่ๆปุ้ยบอกว่าวันนี้ค่ะ เนี่ยคนเนี้ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจค่ะไม่แปลกเพราะอายุมากแล้วนะคะแต่วันหนึ่งปุ้ยถามบอกว่าถ้าเรานะคะแก่ตรงลงก่อนที่เราจะเสียชีวิตหรือเราชีวิตจะหาไม่ปุ้ยถามอยากจะส่งต่ออะไรให้ใครสักคนไหม นี่ก็ส่งต่อได้แล้วค่ะปุ้ยบอกว่าเขาสามารถทำเป็นอาชีพได้เขาทำอีกข้างเดียว นะคะลูกหลานที่ไม่มีเงินลูกหลานที่ยากจนเขาสามารถทำงานได้เลยในขณะที่คุณแค่สมัครเอาไว้ ดูนะคะแล้วก็วันที่ 16-20 เป็นไงคะ แค่กี่วันเอง4วันเห็นไหมคะเขามีข้างซ้ายถึง2.9 ล้านซึ่งคุณสามารถเป็น Auto Sales Master ได้ทีเดียววันนี้ที่ปุ้ยพูดถึง Auto Sales Master น่าสนใจไหมคะ อยากมีชีวิตที่ลำบากตอนแก่ไหมคะ ไม่อยากเนาะไม่มีใครอยากเลยเพราะฉะนั้นนะคะการที่ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่เป็นภาระนะคะซื้อสินค้าตามความจำเป็นนะคะก็เป็นคุณก็เป็นสมาชิกเป็นผู้บริโภคที่มีรายได้ได้ฟังดีๆนะคะอะโทมี่กำลังจะสร้างทำให้พวกเราเป็นผู้บริโภคที่มีรายได้ ฟังดีๆนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้อีก10ปีข้างหน้านะคะเราจะมีผู้บริโภคแบบนี้เกิดขึ้นตามภาพที่ปุ้ยบอกให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะและไม่จำกัดชั้นลึกเป็นที่มาของความสำเร็จค่ะ หนึ่งในที่มาของความสำเร็จก็คือการไม่จำกัดชั้นลึกค่ะเรามีนะคะเจ้าของธุรกิจนะคะถามบอกว่าการไม่จำกัดชีวิตปุ้ยเหมือนกันค่ะชีวิตปุ้ยลำบากนะคะเพราะอะไรปุ้ยมีความสามารถจำกัดค่ะ ปุ้ยมีขีดความสามารถค่ะทุกๆคนก็น่าจะมีแต่สิ่งหนึ่งเราไม่มีกุนซือไม่ได้ค่ะ เพราะนั้นพอเราไม่มีกุนซือปุ๊บชีวิตเราเป็นไงคะ ไปต่อไม่ได้ค่ะแต่วันนี้เรามีกุนซือเป็นอะโทมี่ค่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเติบโตได้นะคะ global ค่ะขยายสาขาไปทั่วโลกค่ะเห็นไหมคะโดยใช้รหัสเดียวแผนการตลาดไม่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นคำว่า global วันนี้ค่ะเปิดที่ 27 ประเทศแล้วบวกกับ ยุโรปนะคะกลายเป็นกี่ประเทศคะ57 ประเทศที่เมื่อกี้ที่พูดเราสามารถนะคะทำธุรกิจต่างประเทศได้เคยนึกเคยฝันไหมอะว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ ไม่เคยนึกเคยฝันว่าสามารถ ทำงานมีสายงานอยู่ต่างประเทศได้วันนี้จะเกิดขึ้นกับตัวทุกๆคนค่ะเมื่อเริ่มทำธุรกิจเมื่อไหร่นะคะรายรับ นะคะ มีนะคะจุดสูงสุด เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแข่งกันค่ะแต่เราแข่งกันทำงานให้ไปถึงวันนั้นเร็วๆนะคะอย่ามัวแต่ไม่เชื่ออยู่อย่ามัวแต่นั่งเฉยๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นค่ะมันจะทำเป็นพลังงานความกระตือรือร้นทำให้เป็นพลังงานและทำให้เราสามารถเติบโตได้ปุ้ยบอกว่าเราไม่มีความรู้ปุ้ยพูดกับ partner นะคะคุณไม่มีความรู้ไม่เป็นไรค่ะแต่คุณไม่มีความกระตือรือร้นไม่ได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของเราไม่ใช่ความรู้ความรู้เรียนได้เดี๋ยวก็รู้ค่ะเดี๋ยวก็สมัครเป็นเดี๋ยวก็ ซื้อสินค้าเป็นเดี๋ยวก็แนะนำคนได้ถ้าใช้สินค้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรากระตือรือร้นนะคะ ต่อไปนะคะ Mastership Promotion ค่ะนะคะ Mastership Promotion อันนี้เป็นตัวการันตีค่ะว่าจะทำให้เราสามารถ เติบโตได้ปุ้ยถามบอกว่าวันนี้ค่ะเวลาที่ปุ้ยกลัวใครเคยกลัวมั่งปุ้ยเคยกลัวในขณะที่ทำงานปุ้ยบอกตรงๆค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ปุ้ยไม่กลัวก็คือ ปุ้ยทำงานอันนี้ปุ้ยรู้ว่าปุ้ยจะเจออะไร นะคะเพราะนั้น แต่ละขั้นแต่ละขั้นมันมีการกำหนดให้เรารู้ว่าเราจะไปเจอเส้นชัยอะไรและสิ่งที่สำคัญค่ะเวลาที่เรากลัวเราไม่สามารถเดินต่อได้มันคือความอ่อนแอของเราแต่วันนี้ปุ้ยอยากให้นักธุรกิจทุกคนหรือคนที่จะก้าวเป็นนักธุรกิจนะคะอย่าได้กลัวค่ะเรามีการันตีเรามีรายได้ที่สามารถทำให้เราเห็นนะคะว่าเราเดินไปถึงเส้นนั้นได้ขอให้คุณสู้สู้ไปด้วยกันค่ะแล้วคุณก็จะสามารถไปบนเส้นที่คุณ ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นต่อให้ตัวมี่มีผลิตสินค้าดีราคาดีแค่ไหนค่ะแผนการตลาดไม่เอื้อนะคะขยายสาขาได้รวดเร็วเพียงใดนะคะเราก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเราไม่สู้ไม่ขยันแล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่กระตือรือร้นนั่นเองนะคะการรับรางวัลเดือนละ3ล้าน5ล้านปุ้ยบอกว่า Mastership Promotion รวมแล้ว40เมื่อกี้บอกสักครู่นี้นะคะมันทำให้เรานะคะสามารถใครอยากได้เดือนละ3ล้าน5ล้านบ้างคะ ยกมือกันหมด คนที่ไม่ยกแสดงว่าสงสัยฉันจะไม่ได้หรอกอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าคิดอย่างนั้นปุ๊บคุณก็จะไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณได้คุณได้แน่ๆนะคะบริษัทนะคะจัดระเบียบการเรียนรู้ให้กับเราโดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์มีงานนี้งานเดียวที่เสียสตางค์แต่ถามว่าคุ้มมากๆนะคะมีอาหารให้เรากินมีห้องให้เราพักนะคะเพื่อความสำเร็จของเราแล้วเราทำ สุดท้ายค่ะปุ้ยกำลังจะบอกว่าวันแรกที่ปุ้ยเดินเข้ามาปุ้ยทำเพื่อความสำเร็จของตัวเองค่ะแต่วันนี้ค่ะปุ้ยมองเห็น partner ที่ทำงานไปด้วยกันค่ะปุ้ยบอกเลยค่ะว่ามีคนที่ไม่มีสตังค์แต่อยากประสบความสำเร็จ นะคะทุกๆคนไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินทุกคนอยากประสบความสำเร็จนะคะแต่สิ่งที่ทำไม่ได้คือหนึ่งเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไงแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นทีมงานไม่ถอยค่ะ ทีมงานของเราไม่ถอยสุดท้ายเราไม่ได้รักแค่ตัวเราเอง เรารักทีมงานค่ะเราอยากให้คนที่เรารักเราอยากให้คนที่เขาขยันทำงานประสบความสำเร็จไปกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทำงานสู้สุดตัวสุดท้ายคุณจะได้เพื่อนที่ร่วมเดินทางไปกับคุณค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะที่มันแอบอยู่ในใจนะคะแอบอยู่ในใจของเราก็คือความสบายนะคะความสุขสบายของคนที่เรารักนั่นหมายถึงของปุ้ยคือคุณแม่ ความสำเร็จของปุ้ยเกิดขึ้นได้จากความรักของแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะปุ้ยกำลังจะบอกว่าปุ้ยเคยรักแม่มาก ก็ยังรักแม่อยู่แต่วันที่เราสุขสบายมากๆความรักเรา drop ลง เราขาดความใส่ใจคนที่เรารักลง นะคะสิ่งที่เราตอบแทนคือเราไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราทำ เมื่อไหร่ที่เราไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราทำเราจะไม่ได้สิ่งนั้น เราจะไม่ได้เงิน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ปุ้ยมีคือวันนี้ปุ้ยต้องรีบทำค่ะก่อนที่คุณแม่ปุ้ยจะไม่มีชีวิต วันนี้ปุ้ยต้องรีบทำเพราะฉะนั้นปุ้ยเชื่อว่าทุกๆคนค่ะ คุณอาจจะมีเงินขับเบนซ์หรือขับรถดีๆแต่ถ้าเกิดเราทนไม่ได้หรอกค่ะที่จะให้แม่ไปนอนโรงพยาบาล เขาเรียกอะไรโรงพยาบาลที่ไม่30 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปุ้ยอยากให้ทุกคนมีความฝันนะคะเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรัก และวันนี้ปุ้ยทำเพื่อคนที่ปุ้ยรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็น partner ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวคือคนที่ปุ้ยรักทั้งสิ้นนะคะและคนรักที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะจะสู้ไปกับพวกเราด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ปุ้ยขอฝากนะคะ บริษัทอะโทมี่ไว้กับทุกๆท่านตัดสินใจค่ะตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วลงมือทำนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ